จิตวิทยาคนมีเสน่ห์ สร้างแรงดึงดูดแบบไม่ต้องพยายาม เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ใส่เพิ่มเข้าไป แต่มาจากการถอดความพยายามออก แล้วปล่อยให้ความมั่นคงในใจทำงานแทน 1. นิ่งให้เหนือ เสน่ห์เริ่มต้นที่ความไม่กระวนกระวาย ในจิตวิทยาการสื่อสาร ความนิ่งสะท้อนพลังของผู้มีตัวตน คนที่นิ่งไม่ได้แปลว่าไม่กลัวหรือไม่คิดอะไร แต่เพราะเขาควบคุมตัวเองได้ นั่นทำให้เขามีอำนาจในห้องโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว วิธีใช้ ฝึกการหายใจลึกเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่มีแรงกดดัน อย่าตอบโต้ทันทีเวลาถูกกระตุ้น ฝึกช่องว่างก่อนตอบสนอง รู้สึกตื่นเต้นในใจได้ แต่ภายนอกต้องนิ่ง 2. สบตาให้ลึก ไม่ต้องพูดก็สื่อได้ สายตาที่มั่นคงคือภาษาไร้คำพูดที่ทรงพลังที่สุด สมองเราจะกระตุ้น Mirror Neurons เมื่อสบตากับคนอื่น นั่นทำให้เกิดการเชื่อมโยงอัตโนมัติแบบที่ไม่สามารถบังคับได้ วิธีใช้ สบตา 2-3 วินาที แล้วค่อยละสายตาเบาๆ สบตาเวลาฟังอย่างตั้งใจ จะดูน่าหลงไหลกว่าพูดเยอะ หลีกเลี่ยงการหลบตาเร็วๆ เพราะจะลดความน่าเชื่อถือทันที 3. ยิ้มแบบรู้จังหวะ ไม่ใช่ยิ้มตลอดเวลา คนที่ยิ้มตลอดเวลามักถูกมองว่าต้องการการยอมรับ แต่คนที่ยิ้มในจังหวะที่เหมาะสม จะถูกมองว่าอบอุ่นและมีระดับ จิตวิทยาชี้ว่ารอยยิ้มที่มีค่านั้น มาจากความจริงใจที่สั้นแต่ทรงพลัง วิธีใช้ ยิ้มช้าๆหลังสบตา แล้วรีบปิดไว้ให้เร็วพอควร ห้ามยิ้มตอนโดนปฏิเสธ ให้สงบและนิ่งจะดูมีพลังมากกว่า ยิ้มเหมือนคุณมีโลกส่วนตัว ไม่ใช่เพื่อให้ใครรัก 4. การฟังที่แท้จริงทำให้คนรู้สึกมีค่า มนุษย์ต้องการมีตัวตน ถ้าคุณเป็นคนเดียวที่ฟังเขาอย่างแท้จริง เขาจะรู้สึกพิเศษกับคุณโดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า การได้รับการยืนยันตัวตน validation วิธีใช้ อย่าขัดจังหวะเวลาคนพูด ใช้คำสั้นๆ เช่น อืม เข้าใจเลย แล้วเป็นยังไงต่อ ไม่ต้องฟังเพื่อจะตอบ แต่ฟังเพื่อจะเข้าใจ 5. พูดน้อยแต่เฉียบคม คนที่พูดเยอะอาจทำให้เหนื่อยใจ แต่คนที่พูดเป็นจะสร้างความรู้สึกว่าน้ำหนักของคำมีค่ากว่าปริมาณคำ สมองคนจะจดจำคำพูดที่ไม่เยอะแต่ติดอยู่ในใจ วิธีใช้ ก่อนพูดอะไรให้เว้น 1-2 วินาที เพื่อคิดให้กระชับ ใช้คำพูดที่ตรงไม่อ้อมค้อม เช่น ใช่ ไม่ใช่ ฉันไม่รู้สึกแบบนั้น คนจะจำคุณได้จากคำสุดท้ายที่คุณพูด 6. อย่ากลัวช่องว่างในการสนทนา ความเงียบไม่ใช่ศัตรูในการสื่อสาร แต่เป็นช่องที่แสดงพลัง ในจิตวิทยามนุษย์จะรู้สึกเกรงใจ คนที่ไม่รีบเติมช่องว่าง เพราะเขาดูมั่นคงไม่อึดอัด วิธีใช้ เวลาหยุดพูดอย่าหล่น ให้ใช้สายตาสื่อแทน ถ้ามีช่วงเงียบ ให้ฟังเสียงรอบตัวแล้วดูสีหน้าคนตรงข้าม ความเงียบที่มั่นใจ ดึงดูดมากกว่าคำพูด 100 ประโยค 7. ไม่พยายามเป็นที่รักของทุกคน จิตวิทยาชี้ว่า คนที่ไม่แคร์การยอมรับ จะดูมีอำนาจในตัวเอง คนแบบนี้คือคนที่มีแรงดึงดูดที่สุด เพราะเขาเต็มอยู่แล้ว คนที่พยายามให้ทุกคนชอบ จะเหนื่อยและดูจืด วิธีใช้ ไม่ต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ ใครไม่เข้าใจคุณให้ปล่อยผ่านอย่างสงบ มี 3-5 คนที่เข้าใจคุณก็พอ ที่เหลือแค่ผ่านมา 8. เสน่ห์คือการเป็นของจริง ไม่เฟก ของแท้จะมีแรงดึงดูด เพราะคนส่วนใหญ่แกล้งทำ เวลาคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณมั่นใจ และมั่นใจคือพื้นฐานของเสน่ห์ทั้งหมด วิธีใช้ อย่าเลียนแบบใครเพื่อให้ดูน่าสนใจ แสดงออกในแบบที่คุณเป็นโดยไม่ต้องอธิบาย ถ้าคุณเศร้าเงียบไปเลยดีกว่าฝืนยิ้ม 9. มีชีวิตของตัวเองนอกสายตาคนอื่น คนที่ใช้ชีวิตให้คนอื่นเห็น มักหมดเสน่ห์เมื่อคนเลิกมอง แต่คนที่มีโลกส่วนตัว มีเสน่ห์ที่ลึกและยืนยาว เพราะเขาไม่ได้ต้องการให้ใครรู้ แค่มีชีวิตที่มีแก่น วิธีใช้ ทำสิ่งดีๆ โดยไม่ต้องโพสต์หรือบอกใคร ฝึกอยู่กับตัวเองแบบสงบเงียบ เมื่อคุณไม่ต้องการให้ใครเห็น คุณจะเปล่งแสงแบบธรรมชาติ 10. รู้จักปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาด คนที่กล้าปฏิเสธคือคนที่มีกรอบและคุณค่าในตัวเอง ในจิตวิทยา คนเราจะเคารพคนที่รู้ว่าอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะกับเขา การไม่กล้าปฏิเสธจะทำให้คุณดูอ่อนแอในสายตาคนอื่น วิธีใช้ พูดว่า ขอโทษนะ ฉันไม่สะดวก โดยไม่อธิบายเยอะ ถ้าไม่อยากคุย ให้พูดว่า ขอเวลาส่วนตัวสักพักนะ ทุกครั้งที่คุณปฏิเสธอย่างนุ่มนวล คนจะเกรงใจคุณมากขึ้น 11. เดินช้า พูดชัด เสน่ห์ของคนที่ไม่รีบร้อน พฤติกรรมเร่งรีบบอกว่า ฉันกังวล ฉันไม่มั่นใจ ในทางตรงกันข้าม คนที่เดินช้า พูดชัด มีน้ำเสียงมั่นคง จะถูกสมองคนรับสารว่า เขาคุมสถานการณ์ได้ วิธีใช้ หัดเดินช้าลงทีละนิด ไม่ต้องก้าวเร็ว เวลาพูดให้หายใจลึกก่อน แล้วพูดด้วยโทนเสียงต่ำลงเล็กน้อย หลีกเลี่ยงคำว่า เออ อืม แบบว่า เพื่อความชัดเจน 12. ให้พลังมากกว่าขอพลัง คนที่มีเสน่ห์มักให้พลังกับคนรอบข้าง เช่น ความมั่นใจ ความสบายใจ แต่คนที่น่ารำคาญมักดูดพลัง เช่น ขอคำชม ขอคำตอบ ขอความรัก ถ้าคุณเป็นฝ่ายให้ คุณจะกลายเป็นศูนย์กลางโดยธรรมชาติ วิธีใช้ ใช้คำพูดสร้างพลังเช่น คุณเก่งนะ เห็นความพยายามเลย ไม่ต้องคาดหวังให้ใครทำให้คุณรู้สึกดี ให้คุณเป็นคนทำเอง คนจะจำคุณได้ว่า อยู่กับคนนี้แล้วรู้สึกดี 13. ไม่ต้องเล่าเรื่องตัวเองตลอดเวลา จิตวิทยาชี้ว่า คนที่เล่าแต่เรื่องตัวเองจะถูกมองว่า ต้องการการยอมรับ ตรงข้ามกับคนที่ใส่ใจเรื่องคนอื่น และพูดน้อย เขาจะดูมีเสน่ห์เพราะเขาไม่ต้องการเป็นศูนย์กลาง วิธีใช้ เวลาคุยให้ถามมากกว่าพูด ใช้คำว่าแล้วคุณล่ะ บ่อยๆ เพื่อย้อนคำถาม ถ้าจะเล่าเรื่องตัวเอง ให้สั้น กระชับ แล้วกลับมาสนใจอีกฝ่าย 14. มีมุมลึกลับที่ไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่าง คนมีเสน่ห์มักจะไม่เปิดไพ่หมด เขาจะให้เห็นแค่บางด้าน ทำให้คนอยากรู้จักเพิ่ม สมองมนุษย์จะหลงไหลในสิ่งที่ยังไม่รู้มากกว่าสิ่งที่เปิดเผยทั้งหมด วิธีใช้ เวลามีคนถามเรื่องส่วนตัว ให้ตอบบางส่วนแล้วเบนเรื่อง ไม่จำเป็นต้องแชร์ทุกความคิดหรือแผนชีวิต ให้เขาเดาอย่าให้เขารู้หมด 15. ความจริงใจที่ไม่ดราม่า คนจริงใจไม่ได้แปลว่าต้องเปิดหมดจนล้น แต่คือการแสดงความรู้สึกแบบสงบนิ่ง ไม่ทำให้คนอื่นเหนื่อย เสน่ห์คือความนิ่งที่ยังอบอุ่น ไม่ใช่น้ำตา วิธีใช้ บอกความรู้สึกแบบเรียบง่าย เช่น ช่วงนี้เหนื่อยหน่อย แต่โอเคนะ ไม่ระบายทุกเรื่องให้ทุกคนฟัง เลือกเล่าเฉพาะคนที่เข้าใจ คนจะรู้สึกว่า เขาไม่โอเวอร์ และฉันไว้ใจได้ 16. อยู่ได้ด้วยตัวเองแม้ไม่มีใครรอบข้าง ความสามารถอยู่คนเดียวแบบมีความสุข คือเสน่ห์สูงสุด เพราะจิตวิทยาบอกว่า คนที่ไม่กลัวความเงียบ มีความมั่นคงลึก คนแบบนี้ไม่ขาดจึงดึงดูดอย่างธรรมชาติ วิธีใช้ หมั่นใช้เวลาอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ เช่น อ่านหนังสือ ทำสมาธิ ไปนั่งคาเฟ่คนเดียว ฟังเพลง เดินคนเดียวโดยไม่กังวล เสน่ห์ที่แท้คืออยู่คนเดียวอย่างสุข และไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง 17. สายตาที่สังเกตไม่ใช่ตัดสิน คนที่มองคนอื่นแบบ สังเกตด้วยความเข้าใจ จะทำให้คนรู้สึกปลอดภัย อยากเข้าใกล้ แต่คนที่ชอบจับผิด วิจารณ์ หรือดูถูก จะไล่คนออกห่างโดยไม่รู้ตัว วิธีใช้ เวลาคุยกับใคร ให้มองว่า เขากำลังเล่าโลกของเขาให้ฟัง อย่ารีบตัดสินว่าใครดีหรือไม่ดี แค่ฟังอย่างเปิดใจ คุณก็มีเสน่ห์แล้ว
18. ความเรียบง่ายคือความลึกซึ้งที่สุด คนที่แต่งตัวเรียบแต่ดูดี พูดน้อยแต่ชัดเจน มีภาษากายสงบ จะสะกดคนได้มากกว่าคนที่เยอะไปทุกด้าน เพราะจิตใจมนุษย์หลงไหลในสิ่งที่ดูธรรมชาติ แต่มีพลัง วิธีใช้ ลดคำพูดที่ฟุ่มเฟือย เหลือแต่คำจริงใจ แต่งตัวเน้นความสะอาด เรียบ หอม มั่นใจ ทุกอย่างต้องดูไม่พยายาม แต่มีเจตนาอยู่ในนั้น 19. ใช้กลิ่นหอมสร้างความทรงจำ สมองเชื่อมโยงกลิ่นเข้ากับอารมณ์ และความทรงจำอย่างลึกซึ้ง กลิ่นหอมเฉพาะตัวที่ไม่แรงเกินไป จะทำให้คนจำคุณได้ แม้ไม่ได้เจอกัน นี่คือเสน่ห์ที่มองไม่เห็น แต่ฝังในใจ วิธีใช้ เลือกน้ำหอมที่เป็นกลิ่นเฉพาะของคุณ หรือ Signature Scent หลีกเลี่ยงกลิ่นฉุน ควรใช้กลิ่นละมุน นุ่มลึก คนจะนึกถึงคุณเมื่อได้กลิ่นนี้อีกครั้ง 20. เชื่อมั่นในพลังของตัวเองโดยไม่ต้องพูดออกมา คนที่รู้ตัวว่า ฉันมีค่า โดยไม่ต้องบอกใคร จะมีออร่าที่แรงกว่าเสียงพูดใด ๆ นี่คือจิตวิทยาเสน่ห์แบบลึก ความมั่นใจที่ไม่ต้องยืนยัน วิธีใช้ ย้ำกับตัวเองทุกวันว่า ฉันดีพอ แม้ไม่มีใครเข้าใจตอนนี้ ทุกครั้งที่ทำดี ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องเล่า แค่เงียบไว้ เสน่ห์ของคนมั่นใจคือ เขาไม่ต้องการให้คุณรู้ว่า เขาเก่ง สรุปส่งท้าย เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่คือพลังลึกที่เกิดจากความมั่นคงภายใน คนที่ไม่พยายามทำให้คนอื่นหลงรัก มักเป็นคนที่มีแรงดึงดูดมากที่สุด เพราะเขารักตัวเองแบบไม่ต้องการคำยืนยัน